อรรถกถาแห่งลักขณสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านาลาคาราวาคือจากเรือนที่มุงบังด้วยไม้อ้อทั้งหลายแต่เครื่องประกอบที่เหลือในเรือนนี้สำเร็จด้วยไม้จริงแม้ในเรือนหญ้าก็ในนี้เหมือนกันบทว่ากุตาคารานิได้แก่เรือนที่สงเคราะห์ด้วยยอดบทว่าอุลิตาวลิตานิคือที่เขาฉาบทาทั้งภายในและภายนอกบทว่านิวาตานิคือกันช่องลมเข้าได้บทว่าภูสิตคลานิคือชื่อว่ามีบานประตูที่กรอบเช็ดหน้าอันสนิทดี เพราะเป็นของอันนายช่างผู้ฉลาดทั้งหลายทำไว้บทว่าปิหิตวาตาปานานิได้แก่ที่ติดหน้าต่างไว้ด้วยบท สองนี้พระผู้มีพระภาคไม่ได้ตรัสความที่ประตูและหน้าต่างเป็นของอันบุคคลปิดไว้เนืองนิด แต่ตรัสความสมบูรณ์แห่งเรือนเท่านั้นก็บานประตูและหน้าต่างเหล่านั้นอันบุคคลย่อมจะปิดและเปิดได้ทุกขณะที่ปรารถนา สองบทว่าพาลโตปัจชันติคือเกิดขึ้นเพราะอาศัยคนผ่านทางนั้นความสะดุ้งแห่งจิตชื่อว่าภัย อาการคือความที่จิตพลุกพล่านชื่อว่าอุปัทวะอาการคือความที่จิตขัดข้องได้แก่อาการคือความที่จิตติดขัดในอารมณ์นั้นๆชื่อว่าอุปสรรค ฎีกาแห่งลักขณสูตรนั้นว่าคำว่าชินปริชินนาคือข้างบนเขามุงด้วยไม้อ้อทั้งหลายโดยท่าทางอย่างมุงด้วยหญ้า โดยรอบ บังด้วยไม้อ้อเหล่านั้นเหมือนกันโดยทำนองฝาไม้ความสะดุ้งแห่งใจของบุคคลผู้กลัวชื่อว่าภัยเพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าความสะดุ้งแห่งจิต อันตรายชื่อว่าอุปัทวะก็พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าอาการคือความที่จิตพลุกพล่านเพราะอันตรายนั้นเป็นเหตุแห่งความฟุ้งซ่านความขัดข้องคือความประสบความคับแค้นเพราะทำตอบแทนไม่ได้ด้วยเหตุมีถูกเทพยดาเบียดเบียนเป็นต้นชื่อว่าอุปสรรคก็ความประสบความคับแค้นนั้นเป็นเหตุท้อแท้แห่งบุคคลผู้เดือดร้อนอยู่ไม่สามารถจะทำอะไรอะไรเพราะแก้แค้นไม่ได้เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวการคือความที่จิตติดขัดในอารมณ์นั้นๆ